Surprise, motherfucker.
โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอยู่กับผม jp caster นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการใช้ blink นะครับผมแล้วก็ไอเทมอื่นแล้วก็ใช้สกิลแบบง่ายๆนะครับผม ซึ่งทุกคนก็น่าจะแบบ ใช้เป็นกันอยู่แล้วนะครับผมว่า blink ใช้ยังไง สกิลใช้ยังไงนะฮะแต่วันนี้ผมจะมา เป็นเหมือนกับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมในการใช้สกิลกับไอเทมนะฮะ ก็ อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆช่วยทำให้ เรา ใช้ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับผมเอาเป็น blink ก่อนแล้วกัน Portal Key นะครับผมนี่ไอเทมชิ้นนี้นะครับนี่ Portal Key นะครับชิ้นนี้นะครับผมก็เวลาเราจะ blink นะฮะเราก็จะคลิก Alternate E นะฮะก็จะกด Alternate E ปุ๊บแล้วก็จะเอาเมาส์ไปคลิกตรงที่ผมอยากจะไปนะฮะอย่างนี้ นะครับผมไปทางนั้นทางนี้นะครับ นี่คือผมปรับให้มันแบบ ไม่ cooldown นะมันก็เลย blink ได้หลายรอบนะครับผมอย่าตกใจไม่ใช่ผมโกงหรือผมใช้โปรหรืออะไรนะ โอเคครับแล้วก็ <coughs> อีกไอเทมหนึ่งจะเป็นไอเทม Tablet of Command นะครับผมก็ไอเทมนี้จะช่วยเพื่อนได้นะครับโอเคครับก็เทคนิคนี้นะครับผมจะเป็นไอเทมที่ผลักเพื่อนได้นะครับอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะไปฝั่งนั้น ไม่ได้ผลักไว้ได้แต่เพื่อนนะครับผมผลักศัตรูก็ได้นะครับส่วนมากผมเห็นไอเทมนี้เอาไว้แก้ทางพวก Tempest อย่างเงี้ยผมเห็นเขาออกกันเอาไว้ cancel เพราะว่าวงมันไกลมากครับผมเราจะไม่โดนดูดไง แล้วก็ใช้ไอเทมนี้ผลักเอามันก็จะ cancel ได้นะครับ เวลาโดนดูดหรือว่าโดนอะไรนะครับผม การกดใช้ไอเทมนะครับโดยการกด2ครั้งนะครับผม ซึ่งการกดแบบนี้ กับไอเทม Portal Key นะครับ player ที่ชื่อว่า Slap นะครับเขาสอนไว้แล้วในคลิปนะครับผมแต่อันนี้ผมก็เอามาอีกรอบนึงเขาจะกด blink 2ครั้งนะฮะ เราจะกลับบ้านเองนะครับผมแบบ เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าถ้าเรากดไอเทม2ครั้งนะครับมันจะมุ่งมาที่บ้านเลยมุ่งมาที่บ่อน้ำเลยไปกด Alternate E แล้วก็แบบ blink เข้าบ้านอย่างเงี้ย คือแบบบางทีมันจังหวะที่แบบว่าเรารอ Portal Key reset อย่างเงี้ยตอนที่หนีมาเงี้ยเราไม่มีเวลาที่ต้องเอาเมาส์มาลากเงี้ยครับบางทีมันไม่ทันนะ แล้วก็กด Alternate E 2ครั้งมันก็จะวึบมาที่บ้านเลยนะครับผมซึ่งมันสะดวกนะครับเวลาที่เรา หนีฮีโร่หรือว่าหนีศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับ เวลาเราอาจจะโดนกระสุนไล่ตามเนี้ยถ้าเราเอาเมาส์เลื่อนมาแล้วก็คลิกเนี้ยบางที จังหวะมันไม่ทันนะครับผมอาจจะโดนตีไปก่อนแล้วก็โดน cancel blink อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้กด Alternate E 2 ครั้ง หรือใครจะเอาไว้ช่องไหนที่ตัวเองชอบ Alternate D อะไรนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ตัวเองชอบนะครับผมซึ่งจะทำให้เรา ใช้ Portal Key ได้เร็วขึ้นนะครับเวลาจะกลับบ้านหรือว่าเวลาหนีตายหรืออะไรเงี้ยนะครับผมสามารถใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นไอเทม Tablet of Command นะฮะซึ่งไอเทมนี้ ถ้าเราหันหน้าไปทางไหนนะครับก็จะ ผลักไปทางนั้นนะครับผม สมมติว่าผมหันหน้าทางนี้มันก็จะหันไปทางนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมีวิธีที่ เราไม่จำเป็นต้องคลิกตัวเราก็ได้นะครับเราก็กดเหมือน portal key ครับคือกดช่องที่วางไอเทมนั้นไว้นะครับผมสมมติว่าอ่ะ ผมมองมาทางนี้แล้วกันอ่ะ แล้วผมไม่ได้คลิกตัวนะผมกดไอ้ alternate W 2 ครั้งนะก็คือช่องที่วางไอเทมมันแหละกด2ครั้ง นี่ครับผมมันก็จะมาเองนะฮะก็คือมันจะมาทางที่เราหันหน้าไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องคลิกตัวเองนะฮะเผื่อบางทีเราแบบหาเมาส์ไม่เจอหรือว่าแบบ เราฉุกเฉินจริงๆเงี้ยแล้วก็ กด alternate D alternate W 2 ครั้งนะฮะหรือว่าช่องไอเทมนะครับผมกด2ครั้งนะมันก็จะวึบมาเลย บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปกดตัวเราเงี้ยบางทีมันคลิกไม่ตรงหรือคลิกอะไรเงี้ยครับคลิกว่าวอะไรเงี้ยนะ ก็ผมมาสอน วิธีการกดให้มันง่ายขึ้นนะฮะ อาจจะแบบคนอาจจะเล่นได้หลากหลายขึ้นนะครับผม ต่อไปเป็นส่วนของ skill แล้วกันนะ skill ผมยกตัวอย่างเจลานะครับผม ก็ skill เจลาถ้าเรา heal นะครับเราก็ต้องไปคลิกใส่เพื่อนนะครับหรือคลิกใส่ตัวเองใช่ป่ะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับผมคือ เรากด skill 2ครั้งก็จะใส่ให้เราเองนะครับไม่ใช่ใส่ให้เพื่อนนะ ถ้า skill เงี้ยเราก็ต้องคลิกให้เพื่อนใช่ป่ะถึงจะ heal ให้เพื่อน กับใส่เกราะให้เพื่อนใช่ป่ะ แต่นี้ถ้าเผื่อเราอยาก heal ตัวเองครับหรือว่าใส่เกราะให้ตัวเองนะครับก็กดที่ skill 2ครั้งนะฮะอย่างนี้ปุ๊บนี่ ก็จะ heal ตัวเองครับแล้วก็กด2ครั้งมันก็จะใส่เกราะให้ตัวเองครับ เราสามารถใช้ skill ได้เร็วขึ้นนะครับผมโดยการกด skill 2ครั้งนะ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเอาเมาส์มาคลิกที่ตัวเราเลยนะครับผม ก็จะทำให้การเล่นมันหลากหลายขึ้นแล้วก็อาจจะมีแบบ ช็อตเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้พลิกเกมได้อะไรเงี้ยผมก็น่าจะมีบ้างนะฮะกับการใช้ skill แบบ เร็วๆไม่จำเป็นต้องไปคลิกเมาส์นะฮะคือมันแม่นยำมากขึ้นนะฮะหรือบางทีมันไปคลิกเป้าไปรอบๆอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็ อาจจะทำให้เราว่าวได้นะฮะ โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่ไอเทมอีกอันนึงนะครับผมเป็นไอเทมที่สำคัญมากพอสมควรนะฮะก็ไอเทมชิ้นนี้ก็คือวาร์ปกลับบ้านนี่เองนะครับผมก็ วาร์ปกลับบ้านบางคนก็อาจจะคลิกที่ minimap ก็ได้นะฮะใครยังไม่รู้นะฮะคลิกที่ minimap ก็ได้ว่าจะไปไหนนะครับผม เราสามารถคลิก minimap ได้ว่าเราจะไปไหนนะฮะ ก็สะดวกสบายครับผมถ้าเบื่อบางคนไม่รู้แบบบางทีไปคลิกตรงนี้ก่อนแล้วก็วาร์ปมาอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ว่า เวลาที่เราจะไป gank หรือเวลาที่เราจะไป ทำเกมครับเราก็พยายามผมว่าเราคลิกมาดูที่ป้อมดีกว่าแล้วก็เลือกจุดวาร์ปนะครับบางทีอาจจะหลบมุมตรงนี้ก็ได้นะฮะเพื่อแบบ ตรงนี้มันจะบังไว้ไงป่ามันจะบังไว้บางทีอาจจะไม่เห็นเราตอนวาร์ปอะไรเงี้ยผมหรือว่าวาร์ปหลังป้อมนะฮะเพื่อที่จะบวกตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมสามารถคลิกใน minimap ได้นะฮะไอเทมวาร์ปนะครับผม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรากด สกิลไม่ใช่สกิลสิถ้าเรากดไอเทมวาร์ปนะฮะกด2ครั้งนะฮะเราจะวาร์ปกลับบ้านนะครับผมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคลิกเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าสบายมากนะฮะแล้วก็สะดวกสบายจริงๆนะครับผม เวลาที่เราแบบอาจจะ หลบมุมเพื่อหนีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้เรา หนีได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมอาจจะโดนอารูน่าไล่มาเงี้ย ครับผมโดนอารูน่าไล่มา อย่างเงี้ยบางที ผมว่าจะ blink หนีปุ๊บเข้ามานี้แล้วก็กดวาร์ปอย่างรวดเร็วนะครับผม ไอ้ <laughs> นี้มันเห็นเนี่ยเพราะว่า ผมบังคับ2ตัวไง <coughs> นะครับผมก็ ประมาณนี้นะฮะกับการใช้ไอเทมนะครับผม ก็ เราถ้าไอเทมไหนที่มัน กด2ครั้งได้ก็น่าจะมีเดี๋ยวผมดูก่อนนะแล้วก็มีไอเทมนี้นะครับผมไอเทมStorm Spirit นะครับผมซึ่งเป็นไอเทมพายุนะฮะก็จะเป็นการคลิกให้เพื่อนกับคลิกใส่ศัตรูเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับไอเทมไอ Tablet of Command อะไรนะฮะกดที่ไอเทม2ครั้งนะฮะเนี่ยก็คือ Alternate A ที่ผมวางไว้นะครับผมถ้ากด2ครั้งแล้วก็หมุนเองนะครับก็คือถ้ากดไอเทม2ครั้งก็ให้ตัวเองอย่างเดียวนะครับผมวาร์ปก็เช่นกัน blink ก็เช่นกันแต่ blink จะเป็นการ blink กลับมาที่บ้านนะครับผมทางเดิม ทางบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำที่เราเกิดนะครับผม คือไม่ว่าเราจะอยู่ไหนอ่ะมันก็ blink มาที่บ่อน้ำเหมือนเดิมนะครับผม ผมอยู่บนเนี้ย มันก็ blink มาบ่อน้ำเองนะครับผมซึ่ง ถือว่ามันเร็วมากนะฮะก็ เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จะมาสอนมาไม่ใช่มาสอนดิเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ รับทราบกันเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับผมก็ อาจจะมีบางตัวอย่างเช่น thunder นะครับที่สกิลผ่าใส่ตัวเองได้นะครับก็ถ้าเรากดสกิลผ่า2ครั้งมันก็จะ ผ่าตัวเองเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องคลิกนะฮะไอคินิสิตด้วยนะครับผมมีหลายตัวนะฮะที่ใช้สกิลใส่ตัวเองได้ครับถ้าเรากดสกิล2ครั้งก็จะ ใส่ตัวเองเลยนะครับทันทีโดยไม่ต้องไปคลิกเลยนะครับผมก็อาจจะทำให้ ผู้เล่นหลายคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปคลิกหรือว่าอะไรให้มันเสียเวลานะครับผมก็ เทคนิคผมก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับผมนะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับส่วนใครที่รู้แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็คือบอกคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็อาจจะทำให้คนที่รู้แล้วหมั่นไส้ว่าเฮ้ยมึงจะมาบอกอะไรว่ารู้แล้วรู้ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือมันยังมีบางคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็เลยเอามาแชร์ให้ ได้รับฟังกันนะครับผมก็ ยังไงถ้าชอบก็ฝากติดตามฝากกดถูกใจฝากแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับผมที่หลงเข้ามาดูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ
And I